สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญไวยาวัจกรสำนักปฏิบัติธรรมธุดงคสถานวัดสำราญ
เดี๋ยวจะพาท่านไป งานฌาปนกิจ
รับมอบปัจจัยพร้อมพัดลม 1 เครื่อง
ชาวชนบท ในจังหวัดยโสธรประเทศไทยนะครับ
เรียนเชิญคุณครู
เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ
สุภาพโชติชุติมา
จะแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรนะครับเชิญ
รับมอบครับ
ไปร่วมด้วยกันนะครับ
ครับต่อไป2รายการครับ มูลนิธิหลวงพ่อภาวนาพุทโธสงเคราะห์นักเรียนยากจนโรงเรียนวัดสำราญ รับมอบปัจจัยพร้อมพัดลม1เครื่องและก็โรงเรียนวัดสำราญ มอบปัจจัย นะครับ เรียนเชิญคุณครูปิยธิดานาถาบำรุงเป็นผู้รับมอบครับเรียนเชิญครับ คุณครูวิมลรัตน์บารชนด้วยครับ เรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญตัวแทนศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดเชียงคนวัดสำราญรับมอบปัจจัยพร้อมพัดลม2เครื่องครับ เรียนเชิญคุณครูสิริวัลเยาวโนภาสรับมอบครับ
ตอนนี้ มอบทุนสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นเงินของเจ้าภาพ ผู้วายชนนะครับ
ครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสว่าง
มอบให้กับหน่วยงานต่างๆเพื่อบำรุงหน่วยงานต่างๆนะครับ
ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
ชื่อว่าเป็นทุน
รับมอบปัจจัยพร้อมพัดลม3เครื่องครับ
บำรุงสาธารณประโยชน์นะครับ แต่ละศพจะมีหลาย แห่งนะครับ
ด้วย
ที่นี่ก็ประมาณ 12 หน่วยงานนะครับ
คุณหมอสุภาพ
เชิญชมไปเรื่อยนะครับ
จากรพ.สต.สว่างนะครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ ตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองยโสธร รับมอบปัจจัยจากเจ้าภาพครับ เรียนเชิญ ท่านประธานสุพจน์ครับ รับมอบบำรุงเมนด้วยนะครับและก็เจ้าหน้าที่ประจำเมน3รายการครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองยโสธรบำรุงเมนวัดเชมพลวัดสำราญ เจ้าหน้าที่ประจำเมนวัดเชมพลวัดสำราญ3รายการครับ ครับลำดับต่อไปครับตัวแทนจิตอาสาพัฒนาหมู่2ครับ
นี่นะครับเป็นงานฌาปนกิจ ศพ ของพี่น้องในชนบทนะครับจังหวัดยโสธร
รับโดยคุณวรภานะครับ
ประเทศไทยนะครับ รู้สึกว่าอลังการนะครับเรื่องของการจัดดอกไม้ก็ดี
ครับลำดับต่อไปครับตัวแทนกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลสำราญ
ในการจัดตั้ง บำเพ็ญกุศลนะครับ
เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่พันใจสุรขันธ์ครับ
บนเมนหน้าเมน ก็มีพวงหรีด มาเคารพศพมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เจ้าภาพก็กำลัง มอบทุน บำรุงสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์นะครับ
ครับลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญตัวแทนโรงพยาบาลยโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับมอบปัจจัยจากเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่าน ครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญตัวแทนโรงพยาบาลทรายมูลอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับ ครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญตัวแทน มูลนิธิฮุก31จังหวัดยโสธร รับมอบปัจจัยจากเจ้าภาพครับ ฮุก31ครับ มาไหมครับ ท่านผู้ช่วยหนูกุลเครือสิงห์รับแทนครับ ครับสุดท้ายครับเรียนเชิญนางน้อยถือมาลาผู้ดูแลคุณพ่อไพฑูรย์นุวงศรี รับมอบปัจจัยจากเจ้าภาพครับเรียนเชิญครับ ครับก็ขอให้สถานที่ต่างๆที่ได้รับมอบปัจจัยและพัดลมนะครับ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และก็อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อไพฑูรย์ นวงศรีผู้วายชนด้วยนะครับ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการ ทอดผ้าไตรรองบังสุกุล
ว่าเป็นพิธี ทอดผ้าบังสุกุลนะครับจะทอดเป็นหมู่นะครับ ครั้งละ
ครับกำลังหันครับ กล่าวคำภาวนา รูปังชีรติ
ห้า
มัจจานัง นามโคตัง นาชีรติครับวางผ้าครับ กราบขอบพระคุณ ลานนิพนธ์เกตลาผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิจัยด้านการวิจัยกระทรวงสาธารณสุข ท่านดร.รัชนีจันเกตผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ท่าน ครับกำลังหันครับ กล่าวคำภาวนา รูปังชีรติ มัจจานัง นามโคตัง นาชีรติ ครับวางผ้าครับ ครับกำลังหันครับ กล่าวคำภาวนาลำดับต่อไปครับ เจ้าภาพกราบเรียนเชิญท่านสกุลศักดิ์สายคำวง ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดมุกดาหาร ครับกล่าวคำภาวนาครับ รูปังชีรติ มัจจานัง นามโคตัง นชีรติ นามโคตัง นชีรติ ครับวางผ้าครับ เชิญท่านเคลื่อนไปยืนทางด้านซ้ายมือเป็นแถวนะครับ กราบนิมนต์พระคุณท่านสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ สำหรับการทอดผ้าบังสุกุลกระผมเอ่ยชื่อสกุลพร้อมทั้งตำแหน่ง ไม่ถูกต้องก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คำว่ารูปังชีรติ มัจจานัง นามะ กราบนิมนต์ พระอาจารย์จักรพงศ์สุวรรณโนเป็นองค์พิจารณาผ้า กราบนิมนต์พระอาจารย์สิงห์กิติสาโรเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรรองบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ คุณพ่อไพฑูรย์ นวงศรี เกิดเมื่อวันที่2 สิงหาคม พุทธศักราช 2483 ที่บ้านเลขที่ 15 บ้านสำราญ ตำบลสำราญ อำเภอยโสธร จังหวัดอุบลราชธานีในสมัยนั้น เป็นบุตรคนที่สามของคุณพ่อเลื่อน คุณแม่คูณนุวงศรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด6คนคือ 1. นายเสถียรนุวงศรีถึงแก่กรรมแล้ว 2. นางวิเชียรเยาวโนภาส ถึงแก่กรรมแล้ว 3. คุณพ่อไพฑูรย์นุวงศรีผู้วายชน 4. คุณแม่พิกุลพรหมนิกร 5. อาจารย์อรุณรัศมีสุขสภา 6. นายสถาพรนุวงศรีถึงแก่กรรมแล้ว ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านสำราญ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนแสงพันธ์ พิทยา จังหวัดยโสธร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนวัดราชบพิตร กรุงเทพมหานคร ระดับเตรียมอุดมศึกษาปีที่ 8 แผนกวิทยาศาสตร์ จากโรงเรียนพระนครวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร สถาบันศึกษาสัตวแพทย์กรมปศุสัตว์กรุงเทพมหานคร ปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์บัณฑิต สัตวบาล วิทยาลัยครูอุบลราชธานี จบหลักสูตรประกาศนียบัตรฝึกอบรมหลักสูตรนักบริหาร พัฒนากรมปศุสัตว์ ระหว่างรับราชการ มีโอกาสสร้างเสริมประสบการณ์ และศึกษาอบรมดูงาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้แก่ประเทศออสเตรเลีย ประเทศนิวซีแลนด์ และอื่นๆอีกหลายประเทศ เพื่อนำความรู้ประสบการณ์มาพัฒนางานนิต จบการศึกษาการพยาบาลและผดุงครรภ์ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล บั้นปลายชีวิต ไม่ว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อไพฑูรย์นุวงศรี จะสถิตณทิพสถานพิหารแห่งคุณแม่ ดวงกมลนุวงศรี คุณมนเทียนนุวงศรี คุณมนทนนวงศรี คุณมนทิพาทรงพานิช พร้อมญาติญาติทุกคน ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่มีไมตรีจิตนำพวงหรีดมาเคารพศพ เป็นเจ้าภาพสวดพระพิธรรมบำเพ็ญกุศลศพ และได้เสียสละเวลามีค่าของท่าน มาทำการฌาปนกิจศพ คุณพ่อไพฑูรย์นวงศรีในวันนี้ ขอดวงวิญญาณของคุณพ่อไพฑูรย์นวงศรี ซึ่งขณะนี้จะสิงสถิตอยู่ณทิพสถานพิมานอย่างใดก็ตาม จงได้รับรู้รับทราบว่าท่านทั้งหลาย ที่มา ส่งดวงวิญญาณของท่าน นะครับเจ้าภาพ ก็ขอ กราบขอบพระคุณท่านและจะจารึกไว้ในความทรงจำตลอดไป หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องด้วยการพลั้งเผลอ รู้เท่าไม่ถึงการหรืออื่นใดก็ตาม เจ้าภาพทุกคนขอกราบประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ขออำนวยอวยพรขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาล ให้ท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญ
ไล่สดไล่สดแทนอาจารย์หมูกัน
ครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ มี พลเมืองดีนะครับเก็บ สร้อย
ครับนั่นก็เป็นพิธี
หล่นอยู่ที่ หน้าเมนนะครับ
ฌาปนกิจศพ ของคุณพ่อไพฑูรย์นะครับ ที่ชนบท จังหวัดยโสธรประเทศไทยนะครับก็ มีกิจกรรมกันแบบนี้นะครับ ทุกหมู่บ้านในชนบทก็จะจัดแบบนี้นะครับแต่รูปแบบในแต่ละหมู่บ้านก็จะแตกต่างกันออกไปกันแล้วแต่ว่าเจ้าภาพก็จะจัดยังไงแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะเป็นผู้ดำเนินการจัดนะครับส่วนสำหรับที่บ้านสำราญก็จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสานะครับหมู่สอง
ไม่ทราบว่าสร้อยข้อมือไข่มุกของใครหายนะครับให้มารับได้เลยนะครับ
ถ้าหมู่สองเสียชีวิตก็หมู่สองรับผิดชอบ ถ้าหมู่หนึ่งเสียชีวิตก็หมู่หนึ่งรับผิดชอบนะครับจิตอาสาจะมาเห็นไหมครับจัดโต๊ะจัดสถานที่จัด
แม่นบอกของอาจารย์วิยาแม่นตี
ดอกไม้จันทน์อะไรต่างๆ แล้วจัดพิธี ต่างๆนะครับ ก็เป็นจิตอาสาทั้งนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไป
วัดชัยมงคลวัดสำราญ 2เครื่องครับ
เพียง
บ้านดอนแรก2 เครื่อง
นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สำนักปฏิบัติธรรมธุดงคสถาน1เครื่องนะครับ
สวัสดีครับได้บุญด้วยกันครับ
มูล